โอเค สวัสดีครับ touring biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของ Forza สามห้าศูนย์ สีแดงแรงฤทธิ์ แดงเท่ๆแบบนี้เลย สีแดงของ Forza ตัวนี้นะเพื่อนนะ จะเป็นแดงแบบแดงลูไซต์แดงด้านที่เรียกว่าดูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียว นี่ โดยเฉพาะเวลาดูตอนกลางวันตัดกระดำนี่เจ๋งมากๆ สีสวยสีสวย คันนี้เป็นของหนุ่มหล่อสาวสวยจากประเทศราชบุรี นี่ครับ วันนี้ถือโอกาสเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาในเมือง เพื่อมาติดตั้งชุดแหลกท้ายปี๊บอลูมิเนียม แล้วก็ของจำเป็นสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ จะประมาณนี้เลย นี่ครับ ปี๊บบน ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ ก็ติดตั้งแล้วจะออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปไซส์กำลังดีกับตัว Forza สามห้าศูนย์ เลย นี่ฮะ อ่า ดูเต็มๆก่อน ปึ๊บ อันนี้ด้านหน้าครับ จะเห็นว่าถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราจะไม่เห็นว่าตัวปี๊บเนี่ยมีขนาดที่กว้างเกินขาชิวหรือกว้างเกินแฮนด์เกินกระจกนั้นเพื่อนนะ อ่ะ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าติดตั้งอะไรบ้างไล่เรียงกันนิดนึง เอาอย่างแรกก่อนข้างบนก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ ตัวตะขอแขวน robot นี่ครับ ก็จะเป็นสินค้าตรงรุ่นให้กับ Forza สามห้าศูนย์ จะมีขายงขายึดของเขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้ กางออกมามาแขวนของแขวนของได้นะครับ อยู่ข้างซ้ายก็ถือว่าเหมาะ ฝั่งขวานะครับจะเป็นชุดอะแดปเตอร์ที่วางแก้วนะครับ <coughs> งานของ Panther นะครับทำตรงรุ่นให้แบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะต้องอาศัยตัวบาร์อลูมิเนียมด้านนี้ด้านนี้มองเห็นไหมพี่เก่งต้องอาศัยตัวบูชอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็น็อตตัวน็อตจะเป็นน็อตสแตนเลสยาวพิเศษให้แบบนี้นะครับลูกค้ามีที่วางแก้วเป็นโมโตวูฟอยู่แล้วก็ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอ่าถัดมาด้านนี้ ตีนเป็ดหรือเป็นของจำเป็นนะครับตีนเป็ด GTR Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้สิ่งนี้เราเรียกว่าครอบเขี่ยขาตั้งข้าง ครอบเขี่ยแกนขาตั้งข้างนะครับ มีแล้วเนี่ยช่วยทำให้เราสามารถที่จะเขี่ยขาตั้งข้าง โดยใช้ส้นเท้าเนี่ยนะครับเขี่ยแล้วก็เก็บได้ง่ายขึ้นนี่เลย อ่าโอเค แล้วก็มาที่พระเอกของงานในวันนี้ก็คือชุดปี๊บหลังนะครับ ชุดปี๊บหลัง ห้าสิบห้า ลิตร อย่างที่เคยบอกและเกริ่นกันไปว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องเปลี่ยนชุดอ่ากันตกตัวนี้ทาง Honda เรียกว่ากันตก หรือศัพท์ทางราชการของ Honda เรียกว่าเหล็กจับท้ายเบาะนะครับ ตัวกันตกหรือเหล็กจับท้ายเบาะตัวนี้เนี่ยอ่าดูใกล้ๆครับเก็บ ตัวนี้เป็นของอ่า Forza สามร้อยนะครับ เป็น สามร้อย Gen สอง จำเป็นต้องใช้ตัวนี้เนื่องจากว่าหนึ่งคือเขาทำจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงนะครับ แล้วก็มันจะมีรูสำหรับการยึด rack ท้ายนะครับ เราแนะนำชุด rack ท้ายแบบนี้ เนื่องจากว่ามาตรฐานแข็งแรง รับน้ำหนักได้มาก ใส่ได้ถึงปีหกสิบห้าลิตรเลยทีเดียวนะครับ เมื่อติดตั้งอ่าเมื่อเปลี่ยน ตัวกันตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งตัว rack ท้าย rack ท้ายตัวนี้นะครับ ใช้เป็นงานของ Revolution นะครับ ตัวอ่าอลูมิเนียมขาจะเป็นขาอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวขาตัวนี้ ที่แตกต่างจากอ่า Revolution กับ GTR จะแตกต่างกันที่ขาตัวนี้ นะครับ ขา Revolution จะเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หนาๆเลยแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นขาของ GTR ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ไม่ใช่ ซี เอ็น ซี นะครับ ก็ถือว่าหรูหรูหล่อนะครับ แล้วก็แข็งแรงเลยทีเดียว ส่วนปี๊บบน ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ ติดตั้งที่พักแขนเรียบร้อยนะครับ เบาะพิงสองชิ้นแบบนี้เท่ๆ แล้วก็ตัวปี๊บด้านนี้ครับ นะครับ ตัวปี๊บจะให้กุญแจมาสองดอก นะครับไขกุญแจ กดล็อก กดสลัก safety ครับ แล้วก็ยกสลักขึ้น เก็บสลักตัวนี้ก่อน นะครับ แล้วก็เปิดฝา นี่นะครับ ตัว ดูด้านในครับ ในส่วนของตัวฝาชุดฝา ปี๊บนะครับ จะมีสายรั้งมาให้สองฝั่ง นะครับ แล้วก็ที่ตัวฝาเนี่ยจะมี inner นะครับ ตัว inner นี้สามารถที่จะดึงออกมาซักทำความสะอาดได้ นี่ครับ นะฮะดึงออกมาทำความสะอาดได้ แบบนี้เลยปึ๊บ โอเคนะครับ ที่ตัว body นะครับ ก็จะมีตัว inner เช่นกัน แล้วก็สามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดได้ เช่นกัน แบบนี้ นะครับ ปึ๊บ โอเค สายรัดกระเป๋านะครับ กันกระแทกให้มาด้วย แบบนี้เลย ปิดฝาครับ ล็อก นะครับ ส่วนกรณีที่เราต้องการถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ให้ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละนะครับ ไขกดล็อก อันนี้ล็อกนะอ่ากดล็อกครับ กดสลัก safety สลัก safety อยู่นี่ นะครับ แต่นั้นเก็บสลักก่อน จับตัวปี๊บให้มั่นคงและดึงถอยหลังตรงๆเลยนะ อันนี้ของยังใหม่อยู่ อ่านะครับ แล้วก็จับ หิ้วเป็นอ่าเอาไว้ไปใช้งานเป็นโต๊ะกินกาแฟกาแฟได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวถาดล็อก นะครับ ตัวถาดล็อกตัว อ่าตัวถาดล็อกของตัวปี๊บห้าสิบห้านี้จะให้มาด้วยสามารถที่จะยึดกับตัว rack ซึ่ง rack ของอ่า Revolution หรือ GTR อลูมิเนียม CNC แบบนี้นะครับ จะมีความหนาดูข้างล่างดูข้างล่างครับ จะมีความหนานะครับ ยึดโดยใช้น็อตสกรูแบบนี้ได้เลย นี่ครับ ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว อ่าเวลาใส่ครับ เอาตัวปี๊บนะครับใส่กับถาดล็อก เชือบ เล็งให้ดีครับ สี่หมุดให้เข้าพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตบปี๊บเข้าไป นี่นะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ เอาชุดเกี่ยวตัวนี้ชุดล็อกตัวนี้นะครับ เข้ามาเกี่ยวที่ตัวถาดล็อก แล้วดึงกลับ ปึ๊บ แล้วล็อก สิ่งสำคัญนะครับ ต้องล็อกจุดนี้ล็อกตลอดเวลานะเพื่อนนะ การมันดีดตัวการมันกระแทกนะครับ แล้วก็เรียกว่าจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวปี๊บได้ดี โดยเฉพาะชุดล็อกนะครับ สนนอ่ะคันนี้คันนี้ใช้เป็นโช้ค วาย เอส เอส ตรงรุ่นของ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับ สนนราคาทั้งเซ็ตนะครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันที วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ